เรื่อง ส่วนรวม ทักขิณาวิภังคสูตร ส่วนรวม คนที่มาเกาะกลุ่มกันเป็นสังคม จะกลมเกลียวเป็นหนึ่ง มีความเป็นเอกภาพ แต่ละคนต้องสลัดปัจเจกภาวะ หมายถึงสลัดความเป็นตัวตนออกไป ไม่เห็นแก่ตัว เหมือนนักฟุตบอล ลงสู่สนามแข่งขัน เล่นฟุตบอลด้วยกัน ถ้านักเตะแต่ละคนไม่ยอมสลัดความเป็นตัวตนออกไป เห็นแก่ตัว ครองลูกบอลอยู่คนเดียว ไม่ยอมส่งให้เพื่อนร่วมทีม ก็แน่นอน นักกีฬาฟุตบอลทีมนั้นต้องประสบกับความพ่ายแพ้ คนที่อยู่ในสังคมต้องไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนรวม ร้อยดวงใจไว้ที่หมู่คณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม สังคมเราจะน่าอยู่ และมีความเป็นเอกภาพยิ่ง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณนิโครธาราม กรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พระนางประชาบดีโคตมี ทรงถือผ้าใหม่คู่หนึ่ง เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว ประทับนั่งหน้าที่ควร กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ผ้าใหม่คู่นี้ หม่อมฉัน กรอได้เอง ทอเอง ตั้งใจอุทิศถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ โปรดรับผ้าใหม่คู่นี้ ของหม่อมฉันด้วยเถิด โคตมี ขอพระนางถวายสงฆ์เถิด เมื่อพระนางถวายสงฆ์แล้ว จักเป็นอันบูชาอาตมาภาพและสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบ พระนางมหาประชาโคตมีกราบทูลเช่นนี้อยู่สามครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสเช่นนี้อยู่สามครั้งเหมือนกัน พระอานนท์จึงขอโอกาสทูลถามว่า พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดรับผ้าใหม่ของพระนางมหาประชาโคตมีเถิด พระนางมหาประชาโคตมี ทรงมีอุปการะมาก เป็นพระมาตุฉาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทนุถนอมเลี้ยงดูให้พระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยน้ำนม เมื่อพระชนนีเสด็จสวรรคต แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงมีอุปการะมากแก่พระนาง พระนางทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มสุราเมรัย ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความเลื่อมใสแน่วแน่ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีศีลที่พระอริยะยินดี ทรงอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้า หมดความสงสัยในพระพุทธ ในทุกข์ ทุกสมุทัย ทุกนิโรธ ทุกนิโร ขามินีปฏิปทา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ข้อนี้เป็นอย่างนี้ อานนท์ ข้อนี้เป็นอย่างนี้ อานนท์ จริงอยู่ว่า บุคคลอาศัยบุคคลใดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มสุราเมรัย มีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีศีลที่พระอริยะยินดี หมดความสงสัยในพระพุทธ ในทุกข์ ทุกสมุทัย ทุกนิโรธ ทุกนิโรคามินีปฏิปทา เรายังไม่กล่าวว่า การกราบไหว้ ลุกลับ อัญชลี สามีจิกรรม ด้วยการบริจาคจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และกีฬาปัจจัย เภสัชบริขาร ว่าเป็นการตอบแทน ของบุคคลนี้กับบุคคลนั้น ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดง การถวายทานสองอย่าง คือ ปฏิปุคลิกทาน วงเล็บ ถวายทานเฉพาะบุคคล สิบสี่ ประการ และสังฆทาน วงเล็บ ทานถวายหมู่คณะเจ็ดประการ และตรัสสรุปว่า เรากล่าว ทักขิณาถวายหมู่คณะว่า มีอานิสงส์นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ แต่ว่าเรา ไม่กล่าวทานถวายเฉพาะบุคคลที่มีผลมากกว่าทักษิณาถวายหมู่คณะโดยปริยายไลๆ การอยู่ร่วมกันเป็นสังฆะ วงเล็บหมู่คณะ และการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม วงเล็บกลุ่มคน ในขั้นพื้นฐานต้องมีการแบ่งปัน มาเชื่อมให้คนอยู่ร่วมกัน สังคมที่ขาดการแบ่งปัน แล้งน้ำใจ ไร้ความเอื้อเฟื้อ คือสังคมพร่องเมตตา พึ่งพาอาศัยไม่ได้ ซ้ำยังทำให้คนที่อยู่ในสังคมนั้น เกิดความรู้สึกห่อเหี่ยว เปล่าเปลี่ยว และแปลกแยก ทำอย่างไร คนที่อยู่ในสังคม จึงจะไม่เกิด ความรู้สึกห่อเหี่ยว เปล่าเปลี่ยว และแปลกแยก เรื่องนี้ขอเสนอว่าต้องมุ่งไปที่สังคม เน้นประโยชน์ ที่พึงเกิดแก่ส่วนรวมเป็นหลัก ส่วนบุคคลเป็นรอง หากเกิดความดีความชอบอะไรขึ้นมา ก็มอบให้เป็นความดีความชอบของหมู่คณะนั้นไป หากปฏิบัติได้เช่นนี้ คนที่อยู่ในสังคม จะรวมกลุ่มกันเหนียวแน่น พึ่งพาอาศัยกันได้ รู้สึกอุ่นใจ ไม่เกิดความรู้สึกห่อเหี่ยว เปล่าเปลี่ยว และแปลกแยก จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม พระพุทธเจ้า ก็ทรงให้ความสำคัญ ต้องสังฆะ วงเล็บส่วนรวม มากกว่า บุคลิกะ วงเล็บส่วนบุคคล เพราะพระองค์ฝากพระศาสนาไว้กับบริษัทสี่ ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกัน มิได้ฝากไว้กับผู้ใดผู้หนึ่ง พระดำรัสที่ตรัสกับพระนางประชาบดีโคตมี ในทำนองนี้ อย่ามุ่งมาที่ตถาคตเลย มุ่งไปที่พระสงฆ์เถิด ตถาคต ก็อยู่รวมในพระสงฆ์นั่นแหละ บ่งบอกว่า อย่ามายึดติดตัวบุคคล ตามในนี้ ส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนบุคคล วงเล็บ ท่านที่ให้แก่สงฆ์ จะมีพลานิสงส์มากกว่า หมู่คณะที่ได้ร่วมกัน ก็เกิดประโยชน์มากกว่า ใครก็ตาม ที่ดีเด่นขึ้นมา คนทั้งหลายจะมุ่งมาหาที่ตัวเขา ก็ต้องบอกว่า ไปที่หมู่คณะ ประสานผลประโยชน์ ส่วนรวมเชื่อมเข้าหมู่คณะ มิใช่มาเก็บกัก ไว้ที่ตนแต่เพียงผู้เดียว ตามหลักสังคมวิทยาถือว่า แต่ละคน ล้วนเป็นสมาชิกของสังคม ต้องอาศัยสังคมเติบโตขึ้นมา ถ้าไม่รู้จักตอบแทนสังคม ไปให้ประโยชน์คืนสู่ประชาชนบ้าง จะเป็นคนประเภทใด